ก่อนที่จะรับชมคลิปฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ
สวัสดีครับผมพบกันอีกแล้วนะครับผมกับช่องรามสูร Channel นะครับผมวันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม พศสองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผม ครับผมวันนี้นะครับมีสินค้าเข้ามาหลายตัวเด้อพี่น้องครับผมก่อนอื่นนะครับผมมาแนะนำก่อนนะครับผมร้านอยู่ที่โรงเรียนบ้านนายมนะครับอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์นะครับหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า สี่ ศูนย์ หก สี่ หก เก้า ห้า นะครับผมร้านของเราไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับเฉพาะท่านที่สะดวกโอนนะครับหรือว่าจะเข้ามารับเองที่นั้นอ่าที่ร้านเท่านั้นนะครับผมท่านไหนไม่สะดวกก็ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับผมขอย้ำนะครับผมไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มสินค้ากันเลยนะครับผมเริ่มจากตัวนี้ก่อนเด้อครับผมหม้อดึงไฟนะครับหม้อดึงไฟสยามนีออนนะครับตัวนี้หกสิบแอมป์นะครับผมนี่ครับพร้อมปลั๊กแบบนี้เลยนะครับพร้อมใช้งานนะครับ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับ สี่พันห้าร้อย บาทพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับใช้งานได้ปกตินะครับผมและก็ ตู้นะครับผมตู้สิบห้านิ้วนะครับผมสองคูณสองนะครับดอกเป็นดอกนาโนวานะครับสภาพใหม่เอี่ยมแบบนี้เลยนะครับผมตู้เป็นตู้ไม้อัดแท้นะครับไม้อัดแท้สิบห้ามิลนะครับสีระเบิดนะครับผมด้านหลังก็จะเป็นสเปคอนนะครับด้านหลังเป็นสเปคอนนะครับผมมี อ่าตัวนี้จะทำเป็น อ่าตีนแบบขาตั้งนะครับผมตีนตีนตั้งนะครับ ครับผมสามารถ วางตั้งได้นะครับผมแต่ก็ลากได้เด้อเพราะว่าตัวนี้จะมีอ่าเป็นตีนด้านล่างนะครับผม นี่ครับผมเป็นหน้าผ้านะครับผมดอกเดิมๆทุกดอกนะครับดอกสภาพบอกเลยว่าสภาพมือหนึ่งทุกตัวนะครับตัวนี้ตู้ก็ใหม่เอี่ยมนะครับผม นี่ครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมใบละ สองพันห้าร้อย บาทนะครับผมพร้อมจัดส่งทั่วไทยนะครับผมส่วน ตู้เปล่านะครับผมตู้เปล่าท่านไหนสนใจเด้อ ครับผมตู้เปล่านะครับตัวนี้ราคานะครับ ใบละแปดร้อยบาทนะครับรับเองนะครับส่วนค่าส่งก็ตกใบละสองร้อยบาทนะครับผมถ้าท่านไหนสนใจนะครับผมแล้วก็ต่อไปนะครับผมเป็นตู้สิบห้านิ้วนะครับผมสิบห้านิ้วผีกระแทกหลังเด้อพี่น้องนี่ดอกเป็นดอกห้าร้อยวัตต์ทั้งหมดนะครับดอกเป็นดอกห้าร้อยวัตต์ทั้งหมดเด้อพี่น้องนี่ครับผมอันนี้ขายราคาถูกๆนะครับผมแบ่งกันไปใช้นะครับใบละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมใช้งานนะครับใบละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับส่วนค่าส่งเด้อท่านไหนต้องการให้ส่งนะครับผมใบละสามร้อยบาทนะครับผมยกเว้นกรุงเทพและปริมณฑลนะครับผมภาคเหนือภาคกลางอ่าภาคเหนือภาคใต้นะครับผมราคาเดียวกันหมดนะครับผมใบละสามร้อยนะครับผมส่วน ถ้าเป็นกรุงเทพปริมณฑลเดี๋ยวผมขอเช็คราคาที่แน่นอนให้อีกทีก่อนนะครับผมก็ส่งได้เหมือนกันนะครับแต่ค่าส่งก็จะสูงกว่าเพื่อนหน่อยเด้อพี่น้องครับผมดอกเป็นดอกนี่ครับ ครับเป็นดอกห้าร้อยบาททั้งหมดเลยนะครับผมตู้เป็นตู้ไม้อัดแท้นะครับผมไม้อัดแท้สีระเบิดนะครับนะครับหูจับเป็นหูจับคู่นะครับแบบนี้เลยนะครับผมด้านหลังก็จะเป็น อ่าเพจสเปคอนนะพี่น้องนี่นี่ครับสีสวยนะครับผมตู้นี้สวยนะครับสวยมากเลยนะครับครับผมอันนี้ราคาถูกมากครับผมใบละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมดอกนะครับ ครับพร้อมดอกนะครับนี่ ครับผมคุ้มค่าแน่นอนนะครับผมค่าส่งก็ใบละสามร้อยบาทนะครับแล้วก็มาที่ตู้ อ่าตัวนี้ก็จะเป็นสไตล์ออเดอร์หกด้วยพี่น้องนี่ตอนนี้เหลือเหลือแค่หกใบนะครับพร้อมดอกสิบห้านิ้วนะครับสิบห้านิ้วชนะเลิศนะครับ สิบห้านิ้วชนะเลิศ Mark Two นะครับเป็นดอกวงหล่อนะครับผมสภาพสวยๆเดิมๆครับตัวนี้เป็นไม้อัดแท้นะครับไม้อัดแท้อ่าสีระเบิดนะครับไม้อัดแท้สีระเบิดนะครับหูจับเป็นหูจับเหล็กแบบนี้นะครับผมอ่าเป็นตะแกรงรังผึ้งนะครับเหลือสองใบนะครับตะแกรงฉีกเหลือสี่ใบนะครับผมตู้สูตรเดียวกันขนาดเดียวกันนะครับผมนี่ครับแบบนี้เลยนะครับผมใบละ สองพันห้าร้อย บาทนะครับราคานี้พร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับบอกย้ำว่าพร้อมจะส่งทั่วไทยด้วยพี่น้องครับผมตัวนี้นะครับไม่ว่า อ่ะเอางี้ดีกว่าจะเป็นกรุงเทพนะครับตัวนี้ผมก็จะส่งให้ทั่วไทยเลยอ่ะราคานี้ครับพี่น้องอ่ะพูดไปแล้วนะครับผมนี่ตามนี้เลยนะครับผม ใบละ สองพันห้าร้อย บาทนะครับผมจะส่งทั่วไทยนะครับส่วนตู้อ่า พี เอส นะครับอ่ามอนิเตอร์นะครับตัวนี้ตู้มอนิเตอร์สิบสองนิ้วนะครับสิบสองนิ้วเป็นของ เอ็น พี อี นะครับผมตัวนี้เป็น ตู้เดิมๆจากโรงงานนะครับผมเดี๋ยวผมให้ดูด้านหลัง นี่ครับแบบนี้เลยนะครับสวยๆนะครับพี่น้อง ครับผมตัวนี้ก็จะมีตำหนินิดหน่อยนะครับผมแต่ไม่มีผลนะครับผมใช้งานได้นานแน่นอนนะครับผมนี่ครับนี่ครับมีรอยตรงนี้นิดนึงนะครับผมแล้วก็รอยร้าวหน่อยนึงนะครับก็ใบนี้ก็จะมีนิดเดียวครับมีแค่นี้ครับผมแต่ก็ครับผมแข็งแข็งยังแข็งดีอยู่ครับยังใช้งานได้ดีนะครับใช้งานได้นานนะครับผมตัวนี้ก็ใช้งานได้ปกติหมดนะครับผม network ก็เดิมๆจากโรงงานนะครับผมดอกก็เดิมๆนะครับยังไม่เคยซ่อมนะครับตัวนี้ใบละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับใบละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับค่าส่งทั่วไทยก็ใบละสองร้อยบาทเด้ออ่ะเดี๋ยวต่อไปนะครับผมมาดูที่ ตัวอื่นกันบ้างนะครับผมอ่ะมาเริ่มจากตัวนี้นะครับผม mix นะครับผม mix อันโต้นะครับผมหนึ่งสองสอง เอฟ เอ็กซ์ นะครับผมตัวนี้นี่ครับสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับผม สองพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับผมแล้วก็มาดูที่ ไมค์ลอยนะครับผมไมค์ลอยไมโครเทคนะครับผมเป็นรุ่น เอ็ม ที ตองสามนะครับตัวนี้เป็นขึ้นใหม่นะครับผมแปดร้อยสาม แปดร้อยห้าเด้อพี่น้องครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดู อ่ะตัวกล่องนะครับผมอ่ะตัวกล่องนี่ครับ นี่ครับผมสภาพสวยๆนะครับผมใช้งานได้ปกตินะครับทั้งสองตัวนะครับลูกใหม่ก็สภาพดีเด้อพี่น้องนี่มีการกิ้งมาให้พร้อมนะครับผม ครับผมมีชุดย้ายเสานะครับแบบนี้เลยนะครับตัวนี้ สองพันสองร้อย บาทนะครับผมพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับผมแล้วก็ mix นะครับผม mix ตัวนี้นะครับเป็นของ Pro Eurotech นะครับเป็นรุ่น เอ็ม จี หนึ่งหกศูนย์ เอ็กซ์ ยู นะครับผมตัวนี้มีเอฟเฟกในตัวนะครับเอฟเฟกในตัว ครับผมตัวนี้เสียงดีมากเด้อพี่น้องนี่ครับแจ็คก็จะเป็นแจ็ครุ่นใหม่นะครับตัวนี้สามารถเสียบได้ทั้งแจ็ค phone แล้วก็ เอ็กซ์ แอล แอล เลยนะครับผมนี่ครับ เป็นมิกเซอร์สิบหกช่องนะครับผม ใช้งานได้ปกติทุกช่องนะครับผมเอฟเฟกไม่ต้องพูดถึงครับตัวนี้เอฟเฟกดีมากครับผมเอฟเฟกหวานนะครับหวานเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับท่านไหนสนใจเด้อครับผมตัวนี้นะครับผม ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับผมพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับผมแล้วก็ต่อไปเป็น power amp นะครับ power amp นะครับเป็นรุ่น เอฟ สองห้าศูนย์ศูนย์ นะครับตัวนี้ สองพันห้าร้อย บาทนะครับผมสิบสอง สิบห้า ข้างละสองดอกนะครับแล้วก็มาที่ Hi-Hat นะครับ Hi-Hat เป็นรุ่น อ่าหกร้อยวัตต์นะครับผมหกร้อยวัตต์นะครับตัวนี้ก็ สองพันเก้าร้อย บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยแล้วก็อ่ะไปเร็วๆเด้อพี่น้องครับผมตัวนี้ jumper นะครับอ่าสี่ร้อยบวกสี่ร้อยวัตต์ อาร์ เอส นะครับผมตัวนี้ครับผม สามพันสองร้อย บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยแล้วก็มาที่ power amp ประกอบนะครับผมตัวนี้ สองพันสี่ร้อย วัตต์นะครับ สองพันสี่ร้อย วัตต์ นะครับตัวนี้นะครับผม แปดพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมจะส่งนะครับหม้อแปลงใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับผมสิบแปดนิ้วข้างละสองดอกสบายๆนะครับผมสิบสองนิ้วคงหล่ออ่าสิบแปดนิ้วคงหล่อนะครับข้างละสองสบายนะครับผมแล้วก็ตัวนี้ครับผม สามพัน วัตต์นะครับผมตัวนี้นะครับมีวัดโวลต์นะครับแล้วก็อ่ะมีไฟตรงนี้เด้อพี่น้องตัวนี้เปิดไฟขึ้นสวยมากครับตัวนี้เป็นรุ่น สามพัน วัตต์นะครับผมหม้อแปลงใหญ่มากนะครับ นี่ครับผมสิบแปดนิ้วนะครับข้างละสองถึงสามดอกนะครับตัวนี้ราคา เก้าพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทย แล้วก็มาที่ Power Amp นะครับผม เอ็น พี อี นะครับผมตัวนี้เป็นรุ่น เอ็กซ์ แอล หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ เอ็กซ์ แอล หนึ่งพันแปดร้อย นี่ครับผมใส่ในสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมท่านไหนสนใจด้วยนี่ครับผมภาคขยายเป็นเซนเก้นนะครับแบบนี้นะครับผมนี่ตัวนี้ก็สามารถขับ สิบแปด นิ้วได้อยู่เด้อพี่น้องนี่ค่าละสองดอกนะครับผมตัวนี้เปิดราคานะครับ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมจัดส่งทั่วไทยนะครับตัวนี้เดิมๆนะครับพี่น้องนี่นี่ครับสภาพสวยๆนะครับผมแล้วก็ต่อไปนะครับเป็น Power Amp ประกอบนะครับผมตัวนี้เป็น MOSFET นะครับผมข้างละสิบคู่นะครับเป็น MOSFET ข้างละสิบคู่นะครับผมหม้อแปลงใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับผมตัวนี้สิบแปดนิ้วข้างละสองถึงสามดอกนะครับผมตัวนี้เปิดราคานะครับอ่ะผมจัดโปรนะครับผม แปดพันห้าร้อย บาทด้วยพี่น้องครับผมจากราคา เก้าพันห้าร้อย นะครับผมอ่ะท่านไหนสนใจก็ด่วนๆเลยครับตัวนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมขับกลางบอกเลยว่าไซกิ๊กนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผมไม่ผิดหวังนะครับและก็ต่อไปนะครับผมเป็น Power Amp นะครับผม Bosstec นะครับ Bosstec เป็นรุ่น สามพันหกร้อย นะครับตัวนี้ สามพันหกร้อย วี แซด นะครับตัวนี้ครับผมแรงๆเลยครับตัวนี้สิบแปดนิ้วข้างละสามถึงสี่ดอกนะครับท่านใดสนใจด้วยตัวนี้นี่บอกเลยว่าไม่ผิดหวังนะครับใส่ในเดิมๆนะครับผมเดิมๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับผมนี่ครับ ครับผมรับประกันเลยว่าเดิมแน่นอนนะครับผมยังไม่มีรอยรอยรื้อรอยซ่อมนะครับนี่ครับผมเป็น Bosstec นะครับผม สามพันหกร้อย วี แซด นะครับตัวนี้สิบแปดนิ้วข้างละสามถึงสี่ดอกนะครับผมราคานะครับผมตัวนี้ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับผมพร้อมจัดส่งทั่วไทยนะครับ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมจัดส่งทั่วไทยนะครับผมสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับท่านไหนสนใจเด้อแล้วก็ต่อไปนะครับผมมาดูที่ตู้นะครับตู้แผ่นดินไหวนะครับผมตัวนี้เป็นของอาจารย์โจ้เด้อพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตนะครับแป๊บนึงนะครับผม อ่ะนี่ครับผมตู้แผ่นดินไหวนะครับผมเป็นของอาจารย์โจ้นะครับผมพงพิทักษ์นะครับ นี่ครับผม ครับผมมีของอาจารย์โจ้พงพิทักษ์นะครับผมตัวนี้ดอกนะครับผมเป็นดอกบอกเลยดอกโหดมากนะครับเป็นดอกนิกซอน อ่านิกซอนตัวนี้เป็นรุ่นไว้ห้านิ้วนะครับเดี๋ยวผมจะ อ่ะขึ้นรูปตามให้พี่น้องดูเด้อครับผมดอกสภาพมือหนึ่งเลยครับผมเจ้าของซื้อมาได้ยังไม่ถึงสองเดือนนะครับสำหรับดอกนะครับดอกไม้เอี่ยมนะครับผมโหดมากครับดอกนี้ครับผมเป็นไว้ห้านิ้วนะครับผมขับงานสวยนะครับผมตัวนี้นี่ครับ ครับผมก็ เพจก็จะเป็นเพจนี่ครับหลบมุมกันน้ำอย่างดีนะครับผมอ่ะตู้เป็นตู้ของอาจารย์โจ้เด้ออาจารย์โจ้พงพิทักษ์นะครับผมท่านใดสนใจนะครับตัวนี้ครับผมใบละนะครับผมพี่น้อง อ่าเดี๋ยวพี่น้องดูดอกก่อนพี่น้องจะว่าไม่แพงนะครับ นี่ครับตัวนี้นะครับผมใบละ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับใบละ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับเป็นยี่สิบเอ็ดนิ้วเด้อพี่น้องยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับดอกนิกซอนนะครับผมอ่าสองหนึ่ง โอ้ยผมจำไม่ได้เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูดีกว่านะครับผมใบละ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับผมราคานี้รับเองเด้อพี่น้องเพราะว่าตัวนี้หนักมากครับผมน่าจะไม่ต่ำกว่าเจ็ดสิบโลนะครับผมน่าจะ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ โลได้นะครับตัวนี้ครับผมดอกโหดมากนะครับดอกโหดมากนะครับและก็สภาพมาเยี่ยมนะครับสำหรับดอกนะครับพี่น้องครับผมเดี๋ยวผมขึ้นรูปตามให้ดูเด้อครับผมแล้วก็ต่อไปนะครับผมเป็นตู้ สิบนิ้วนะครับผมดีอะคูสติกนะครับผมเป็นรุ่น อ่า พี ดี หนึ่งศูนย์นะครับผมตัวนี้เสียงดีมากครับผมตัวนี้ไม่พูดเยอะครับผมอ่าใบละ สามพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับแล้วก็ต่อไปครับผมเป็นตู้ Active นะครับตู้ Active Behringer แท้นะครับผมตัวนี้มีแอมในตัวนะครับเป็น Behringer แท้ด้วยพี่น้องนี่ครับผมมีแอมในตัวนะครับผมมีสติกเกอร์บูเช่นะครับผมด้านหลังอ่ารับรองแท้แน่นอนนะครับผมตัวนี้มี power amp ในตัวราคานะครับผม เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับผมท่านไหนหาไว้ใช้งานนะครับไม่ผิดหวังนะครับตัวนี้ราคาของใหม่หมื่นปลายเด้อพี่น้องครับผมอ่ะต่อไปครับผมต่อไปมาดูที่ เครื่องปรุงกันบ้างนะครับผมเครื่องปรุงเริ่มจากตัวนี้ครับผม Craft Audio นะครับ Craft Audio เป็นรุ่น อี คิว สองสามหนึ่งนะครับผมตัวนี้ ครับผมสภาพก็จะมีสนิมหน่อยด้วยพี่น้องนี่ครับมีสนิมหน่อยแต่ผมลองแล้วนะครับผมใช้งานได้ปกติไม่มีข้อแคกนะครับลองแล้วเรียบร้อยนะครับครับผมตัวนี้ครับผมใช้งานได้ปกติครับผมแต่ก็จะมีตำหนิสนิมนิดนึงนะครับแต่ตัวนี้ บอกเลยว่าทีเด็ดนะครับทีเด็ดตรงที่ครับผมสติกเกอร์ยังไม่ขาดนะครับพี่น้องนี่ครับผม สติกเกอร์ยังไม่ขาดนะครับตัวนี้นี่ครับ สติกเกอร์จาก Craft Audio นะครับตัวนี้รับประกันว่า Craft Audio แท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนี่นะครับตัวนี้เสียงดีมากนะพี่น้องครับ นี่ครับสติกเกอร์ยังไม่ขาดครับผมเห็นสภาพเก่าๆอย่างนี้นะครับผมสติกเกอร์ยังไม่ขาดเด้อครับผมเดี๋ยวผมเปิดราคานะครับผมรับรองว่า ครับผมราคาไม่แพงนะครับผม หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับผมจะส่งทั่วไทยนะครับผมเสียงดีมากครับผมครับผมถ้าพี่น้องท่านไหนไม่ตำหนินะครับรอยสนิมตรงนี้นะครับอ่ะผมบอกเลยว่าคุ้มมากนะครับคุ้มกับเสียงมากเพราะว่าตัวนี้เป็นของแท้นะครับผมเป็นของแท้แน่นอนนะครับเสียงดีมากนะครับรับรับประกรับประกันเลยว่าเอาไปลองแล้วติดใจแน่นอนครับสำหรับตัวนี้นะครับผม Craft Audio นะครับผมรุ่น อี คิว สองสามหนึ่งนะครับผม หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมจัดส่งทั่วไทยนะครับแล้วก็ต่อไป เป็น Equalizer นะครับผม ดี บี เอ็กซ์ นะครับตัวนี้เป็นแท้มหาจักรนะครับผมนี่ครับสติกเกอร์มหาจักรด้วยพี่น้องนี่แท้มหาจักรนะครับเป็นรุ่นหนึ่งสองสามหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวผมให้ดูนะครับผมนี่ครับสติกเกอร์นี่ครับนี่ ครับผมถ้ามีสติกเกอร์ตัวนี้นะครับผม น่าจะแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับพี่น้องนี่ นี่ครับผมนี่ ครับผมใช้งานได้ปกติครับผมตัวนี้นะครับผมเปิดราคา สี่พันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมจะส่งนะครับ สี่พันห้าร้อย บาทพร้อมจะส่งทั่วไทยเด้อสำหรับ Equalizer สไลด์ยาวนะครับ ดี บี เอ็กซ์ หนึ่งสองสามหนึ่งนะครับผมแท้มหาจักรนะครับผมแล้วก็ต่อไปตัวล่างนะครับผมเป็น ดี บี เอ็กซ์ ตัวนี้เป็นงานก๊อปนะครับพี่น้องเป็นงานก๊อปนะครับเป็นงานก๊อปเกรด A นะครับผมเสียงดีนะครับผมตัวนี้ตัวละ หนึ่งพัน บาทนะครับพร้อมจะส่งแล้วก็ตัวล่างนะครับผมคลาสสิกหน่อยนะครับผมเป็น Modify เด้อพี่น้องนี่ครับผมเป็น Modify รุ่นนะครับ E R G อี คิว นะครับสองหนึ่งห้านะครับตัวนี้ครับผมใช้งานได้ปกติทุกช่องนะครับผมตัวนี้เสียงดีเหมือนกันครับผมตัวนี้ครับเป็นเป็นรุ่นเก่านะครับเป็นรุ่นเก่าพี่น้องแต่ว่าอ่าสภาพก็ยังสวยอยู่นะครับผมใช้งานได้ปกตินะครับผมตัวนี้เสียงดีมากนะครับผมเสียงดีมากเลยนะครับผมไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับผม หนึ่งพัน บาทนะครับพร้อมจะส่งแล้วก็ K Power นะครับอีกหนึ่งตัวนะครับผมก็เป็นรุ่นสไลด์สั้นเหมือนกันนะครับผม หนึ่งพัน บาทเช่นเดียวกันนะครับผมพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับแล้วก็มาที่ Jumper นะครับผม Jumper ตัวนี้เป็นรุ่นสองสามหนึ่งนะครับผมเป็นสไลด์สองชั้นนะครับผม Jumper นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยแล้วก็มาดูที่คอร์สกันบ้างนะครับผมพี่น้องคอร์สเป็นคอร์สโอลิสนะครับโอลิสเป็นรุ่น ซี อี สองสามสี่ เอ็กซ์ แอล นะครับผมมีทั้งหมดสามตัวด้วยพี่น้องนี่นี่ครับผมตามนี้เลยนะครับผมตัวละ หนึ่งพัน บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับแล้วก็มาดูที่ปลั๊กไฟโฮนิกนะครับโฮนิกรุ่น เอ ซี หนึ่งหนึ่ง แอล นะครับผมตัวนี้นี่ครับมีวัดโวลต์นะครับผมตัวละ หนึ่งพัน บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยแล้วก็ปลั๊กไฟนะครับแอคเตอร์เด้อพี่น้องนี่ปลั๊กไฟแอคเตอร์นะครับผมอ่าช่องเสียบด้านหลังนะครับจะเป็นแบบนี้นะครับ อ่าช่องเสียบด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับพี่น้องนี่ใช้งานได้ปกตินะครับตัวนี้นะครับผม ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับผมปลั๊กไฟแอคเตอร์นะครับ ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับพร้อมจัดส่งทั่วไทยนะครับผมท่านใดสนใจแล้วก็มาดูที่โปรเจคเตอร์นะครับผมตัวนี้แสงแรงมากนะพี่น้องครับผมแสงนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยตัวนี้ครับผมแสงแรงมากนะครับนี่เดี๋ยวผมให้ดูด้านข้างนะครับนี่ครับด้านข้างนะครับอ่าตัวนี้คือด้านหลังนะครับนี่คือด้านหลังนะครับพี่น้อง ครับผมใช้งานได้ปกติครับตัวนี้ผมหาไม่เจอนะครับว่ามันเป็นกี่ลูเมนนะครับผมผมว่าไม่ต่ำกว่า สองพันห้าร้อย ขึ้นนะครับ เพราะว่าลองดูแล้วแสง แสงดีมากนะครับผมแสงแรงมากครับตัวนี้ ครับผมสามารถฉายจอได้ใหญ่นะครับ ครับผมฉายจอใหญ่ได้สบายเลยครับตัวนี้ครับผมผมลองแล้วโอ้โห ครับผมภาพคมชัดมากนะครับตัวนี้ท่านไหนสนใจเนอะตัวนี้จะเปิดราคาแบ่งปันเบาๆนะครับ สองพันแปดร้อย บาทนะครับพร้อมจะส่งนะครับนี่ครับผมโปรเจคเตอร์นะครับผมท่านไหนหาโปรเจคเตอร์ไว้ใช้งานนะครับผมตัวนี้บอกเลยไม่ผิดหวังนะครับเป็นของอ่ายี่ห้อเบนซ์นะครับเบนซ์นะครับตัวนี้ผมหาไม่เจอจริงๆครับว่ามันเป็นกี่ลูเมนนะครับเพราะว่า ข้างหลังก็ตัวหนังสือเล็กๆพวกนี้ก็ไม่มีบอกนะครับว่ากี่ลูเมนนะครับลองหาดูแล้วนะครับอ่ะแต่ตัวนี้บอกเลยว่าไม่ผิดหวังนะครับรับประกันรับประกันว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผม สองพันแปดร้อย บาทนะครับผมพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับแล้วก็มาดูที่ rack นะครับผม rack สี่ ยู ลึกสิบเก้านิ้วนะครับตัวนี้มีฝาหน้าหลังครบนะครับผม หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยและก็ rack เอ บี เอส นะครับของคาเนะนะครับผมตัวนี้ หก ยู ลึกสิบเจ็ดนิ้วนะครับผมนี่ครับผมเป็น rack เป็น rack คาเนะนะครับ เอ บี เอส นะครับผมนี่ครับผมตัวนี้นะครับผม สองพัน ห้าร้อย บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยเด้อนี่ครับผมสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมเป็นของ ค่ายคาเนะนะครับผม Sound System นี่ ครับผมท่านไหนสนใจท่านไหนหาอยู่ก็ครับผมทักเข้ามาได้นะครับผมแล้วก็ต่อไปนะครับผมต่อไปมาดูที่ดอกลำโพงนะครับผมดอกเป็นดอก P Audio นะครับผม อ่าสองสองสี่สองนะครับผมตัวนี้ก็ผ่านมือหมอมาแล้วเด้อครับผมใช้งานได้ปกติทุกดอกครับผมลองแล้วครับไม่เบียดนะครับไม่เบียดนะครับอ่าเจ้าของบอกว่าซ่อมไว้แท้มาทั้งหมดนะครับผมนี่ครับผม แต่ว่าเป็นงานซ่อมเองนะครับผมก็เลยไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่นะครับไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่เด้อนี่ แต่ว่าก็ใช้ได้ปกตินะครับผมนี่ตรงคอก็เนียนอยู่นะครับผมแต่ว่าตรงตรงหมวกอาจจะทากาวเลอะหน่อยนะครับพี่น้อง ครับผมแต่ว่าไม่เบียดนะครับผมลองแล้วทุกตัวนะครับอ่ะตัวนี้เปิดราคาแบ่งปันให้พี่น้องเอาไปใช้งานนะครับผมดอกละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับผมราคานี้ส่งให้ฟรีทั่วไทยครับผมอ่ะท่านไหนสนใจเด้อดอกโครงหล่อนะครับ P Audio สองสองสี่สองนะครับผมซ่อมไว้แท้ทุกตัวนะครับผมตัวละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมจัดส่งทั่วไทยนะครับท่านไหนเข้ามารับเองเหมาสี่ดอกผมมีราคาพิเศษให้แล้วก็ต่อไปนะครับผมมาดูที่ ดอกแหลมกันบ้างครับผมแหลมเป็น ของ เอ็น พี อี นะครับผม เอ็น พี อี ตัวนี้ห้าร้อยห้าสิบวัตต์นะครับตัวนี้ เค เอ็น ดับเบิลยู นะครับห้าร้อยห้าสิบวัตต์เช่นเดียวกันนะครับผมตัวตัวนี้ด้านหน้าจะเป็น เอ็น พี อี นะครับด้านหน้าเป็น เอ็น พี อี นะครับตัวนี้ก็ด้านหน้าเป็น เอ็น พี อี เช่นเดียวกันนะครับครับ อ่าดอกละสามร้อยห้าสิบบาทนะครับพร้อมจัดส่งเด้อพี่น้องและก็ตัวนี้ครับผมเป็นยี่ห้อนะครับ ดับเบิลยู เอ เอฟ อี นะครับผมตัวนี้ก็ห้าร้อยวัตต์นะครับห้าร้อยวัตต์ขนาดเดียวกันกับอ่า พี ตองแปดเด้อพี่น้องนี่ทั้งสี่ตัวเลยนะครับผมดอกละสามร้อยห้าสิบบาทนะครับท่านไหนสนใจแล้วก็ต่อไปนะครับผมเป็น ดอก P Audio นะครับผม P Audio ตัวนี้เป็นรุ่นห้าร้อยวัตต์นะครับพี่น้องเนี่ยอันนี้ผมให้ดูหน้าก่อนนะครับครับผมดูหน้าก่อนนะครับเดิมทุกดอกครับรับประกันว่าเดิมทุกดอกนะครับยังไม่เคยผ่านมือหมอเด้อสภาพถือว่าดีอยู่นะครับผมนี่นี่ครับ สภาพสวยเลยนะครับเดี๋ยวผมให้ดูตูดทีนี้ ครับผมอ่านี่ครับมาชมตูดนะครับ อาจจะไม่ค่อยถนัดหน่อยเด้อพี่น้องเพราะว่าทำงานคนเดียวนะครับผมนี่ครับ P Audio นะครับเป็นรุ่น อ่า P หนึ่งสองศูนย์ห้าศูนย์ บี เอ็ม นะครับนี่ตัวนี้นะครับห้าร้อยวัตต์นะครับเป็นห้าร้อยวัตต์ P Audio นะครับครับตัวนี้เป็นรุ่นปีหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเด้อพี่น้องนี่นี่ครับห้าร้อยวัตต์นะครับเป็นดอกโครงรอนะครับผมนี่เอาไปอัดกันมันๆเลยนะครับผมตัวนี้ท่านไหนสนใจนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมจัดราคาถูกๆให้นะครับผมดอกละนะครับดอกละ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับพร้อมจัดส่งทั่วไทยนะครับ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับพร้อมจัดส่งทั่วไทยนี่ครับ สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมเดิมๆนะครับยังไม่เคยซ่อมนะครับผมดอกละ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับพร้อมจัดส่งทั่วไทยแล้วก็มาที่ตัวนี้ครับผมดอกคานี้นะครับผมคานี้ เค สองหนึ่ง นะครับผมนี่ตัวนี้เดิมๆนะครับผมสภาพมือหนึ่งนะครับนี่ครับสภาพมือหนึ่งแบบนี้เลยนะครับผมราคาเด้อพี่น้องครับผมดอกละเจ็ดร้อยบาทนะครับผมพร้อมจัดส่งทั่วไทยนะครับผม ครับสินค้าก็มีให้พี่น้องได้รับชมเพียงเท่านี้นะครับผมท่านไหนสนใจตัวไหนก็ครับผมโทรเข้ามาเด้อครับผมครับผมเน้นโทรนะครับผมท่านไหน ครับผมเข้าไปคอมเมนต์นะครับผมอาจอาจจะไม่ได้อ่านนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับผมหรือท่านไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับผมฝากกดติดตามไว้ด้วยเด้อครับผมเวลามีคลิปใหม่เข้ามาจะได้เห็นก่อนใครเพื่อนนะครับผมอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับผมสวัสดีครับ